สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ มา เราลองมาดูนะฮะ ใน Time Frame Day ก่อนเนาะ Time Frame Day อืม บริเวณของ อ่า บริเวณนะครับ บริเวณที่เขาจะขึ้นมาเนาะ โซนบริเวณนี้ครับ Day ผมให้เป็นสีเหลืองนะ บริเวณที่เขาจะขึ้นมาได้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ จนถึงโซนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ของกรอบ Day นะ ที่มองเห็นนะครับ ความรู้ง่ายๆครับ Trend Line อ่ะ ถ้าตี Trend Line เนาะ Trend Line ของ Day นะครับ Trend Line ของ Day ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ หลายๆท่านหลายๆวิชาเนาะ หลายๆสำนักก็ ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่เคยเจอผมตี trend line หรือทำไมอาจารย์เขาตี trend line อย่างนี้ มันมีเหตุผลของการตีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะจำเป็นว่าจะเอาต้องเป็น high high เสมอไปนะครับ มันจะมี point สำคัญให้เราอ้างอิงอยู่นะครับ ถ้าท่านมีความสามารถหาเหตุผลเองได้ลองหาครับ แต่ถ้าหาเหตุผลไม่ได้ แนะนำว่าให้เรียนครับ มันจะเข้าใจนะฮะโอเค เรามาดู time frame ที่เล็กลงครับ time frame เอช สี่ ถ้าเป็น time frame เอช สี่ เนี่ย ผมมองว่าถ้าจะขึ้นได้นะครับ ก็โซนบริเวณนี้ อยู่ประมาณนี้แหละครับ แล้วเขาก็จะมีพฤติกรรมของการล่วงกลับลงไป test ข้างล่างก่อน โซนบริเวณที่ลงมา test นะ ถ้าเป็นของ เอช สี่ นะครับ เอช สี่ ก็ถ้าล่วงกลับมาได้ก็กลับมา test ที่เดิมประมาณแถวๆนี้เนาะ อ่ะ เอช สี่ ผมให้เป็นสีเขียวนะครับ test กลับลงมาก็ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ครับ เนี่ย ขึ้นไปลงมาดีดกลับ ถ้าสูงอีกนิดนึงก็ขึ้นมาหาโซนของ Day แค่นี้เองครับ เนี่ย ถ้าเขาจะเด้งขึ้นมานะ ถ้าให้ไว้คร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ฟึบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของราคา Day เนาะ ถ้าเขาจะขึ้นมาเอา แต่ถ้าขึ้นไม่ถึงก็โซนของ เอช สี่ นะครับ กรอบสีแดงเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ลงต่อ แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ พฤติกรรมมันก็จะอยู่ประมาณนี้ หรือว่ารอให้เขาเลือกทางโซนข้างล่างนี่นะครับ รอให้เขาเลือกทางดีๆก่อนเนาะ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของ อ๋อ ลืมบอกไปครับ ถ้าเป็น <coughs> trend line ของ เอช สี่ เนี่ย สามารถตีได้อย่างนี้เลยนะ เนี่ย trend line ของ เอช สี่ trend line ของ เอช สี่ ผมให้เป็นสีเขียวเหมือนกันเหมือนกันนะครับ เนี่ย ตีอย่างนี้ได้นะครับ trend line ของ เอช สี่ ตีได้นะ แล้วขึ้นมาเนี่ยราคามันก็จะมาสัมผัสแถวๆนี้แล้วเนี่ยเลือกเอาเด้งแถวนี้แถวนี้สามารถทำได้นะครับ ให้เผื่อไว้อีกเส้นหนึ่งสำหรับ เอช สี่ เนาะ เส้นนี้นะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะครับ กลับมา test ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม แต่ หนึ่ง สัปดาห์ของการวิ่งเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ ถ้ามีข่าวตรงไหนมาสนับสนุนอาจจะถึงก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ถึง ก็จะต้องเป็นสัปดาห์ต่อไปอีกเนาะ เพราะว่ากรอบของการเล่น เอช สี่ ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ โอเค มาดู time frame หนึ่ง ชั่วโมง ถ้า time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ยคือเต็มกลืนแล้วนะครับ อยากไม่อยากจะขึ้นแล้วนะ อยากจะลงมาพักก่อนนะ เนี่ย พฤติกรรมของเขาครับ อยากจะลงมาพักอย่างนี้ เนี่ย แล้วค่อยเด้งต่อ ฟึบ ขึ้นไปข้างบนนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ถือว่า ถือว่าฝืดแล้วนะ ตรงนี้ถือว่าราคาขึ้นยากแล้วครับนะ เอช หนึ่ง ผมให้เป็นสีขาวนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า โซนบริเวณนี้นะครับเนาะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ อาจจะลงมาพักก่อนนะครับ ก็รอดูครับว่าตลาดเปิดวันจันทร์จะเป็นยังไงนะครับเนาะ เช่นเคยครับ การวางแผนทองคำนะฮะ และการเทรดนะ ถ้าเรามองเห็นจุดที่เป็นกำไรมันจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่โซนแบบนั้นนะผมเอามาพูด อ่า แบบนี้ไม่ได้นะครับเนาะ ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับลูกศิษย์นะครับ เนาะ บริเวณโซนอีกโซนหนึ่งที่จะขึ้นมาได้นะครับ ให้เผื่อไว้นะ โซนบริเวณนี้ครับ ให้เป็นของ day นะฮะ เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเห็นเนาะ หนึ่งชั่วโมงมันเห็นอะมันสามารถขึ้นมาถึงได้นะครับเนาะ ถ้าเป็นจุดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บของหนึ่งชั่วโมง โอเค โลของหนึ่งชั่วโมงนะครับ โลของหนึ่งชั่วโมงผมให้ที่เดียวกับ อ่า ตัวของ เอช สี่ เลย ไม่ต่างกันนะครับ เนี่ย เอช หนึ่ง เอช สี่ พื้นที่บริเวณเดียวกันเลยครับ ถ้าชุดไปต่อได้ก็จะไปเอาไปราคาข้างบนเนาะ แล้วค่อยลงมา ง่ายๆครับเนาะ ท่านใดสนใจเรียนนะครับ สามารถทักสอบถามได้นะครับ มีลิงก์มีอะไรให้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็บริการห้องซิกนะครับ เรามีพร้อมอยู่แล้วนะครับ ซิกก็เข้มข้นนะฮะ ที่จะบอกเตือนทุกจังหวะของการเข้าออกนะครับ ไม่ว่าจะเตือนจังหวะการ เอส แอล หรือว่าปิดกำไรหรือว่าอะไรให้ปิดก่อนทุกอย่างมีหมดครับ บอกหมดเนาะ บอกแม้กระทั่งกลยุทธ์ของการ เข้าราคานะครับ โอเค สำหรับคลิปทองคำในครั้งนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังคิดว่ายากนะ สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่โดนกันตรงเนี้ย buy ad กันนะ ผมเห็นเลยนะ buy ad กันเยอะมากว่าอยากจะ buy อยากจะ buy มีผมมีเหมือนกันครับ แต่ผม buy น้อยๆ เอส แอล ไป ผมจะไม่ เอส แอล เยอะและจะไม่เจ็บตัวมากนะครับ ทำกำไรเราต้องทำให้เยอะๆ กินต้องกินให้อิ่มครับ เสียให้น้อยกินให้อิ่มเนาะ ใครเป็นยังไงก็สามารถออกมาคอมเมนต์ออกมาพูดคุยกันได้นะครับเนาะโอเค ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ผู้ที่เข้ามากดไลค์กดหัวใจเนาะแล้วก็ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์หรือมาตามไลน์แอดที่ทิ้งไว้นะครับเนาะ โอเค คลิปทองคำในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ